เขาจะไปหาแผงลอตเตอรี่นะ
เมื่อกี้ไปแล้วค่ะน้องพยายามที่จะไปตรงนู้นแต่ไม่รู้ว่า
เหรอ จะมาทางนี้จะมาทางนี้
เลือกเด้อเลือกเด้อ
อ่ะโอ้โห
จะเอาแผงไหน
จะเอาแผงไหน เอาแผงนี้ดูยังหาอยู่ เอาถึงแล้ว
046มีอยู่บ่เจ้าของเพิ่นจับได้
เอา เอาเออเออเออ
ได้แล้วจับได้
เอา เอาเออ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 
สีชมพู
สีชมพู
โม 60
นี่ 960 นะคะ
6960
เป็นตัวนี้นะคะ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ นี่มาดูเขากำลังดูอะไรกันอยู่ น้องเต่าชื่อว่าน้องนำโชคนะครับ
ชอบผักบุ้ง
สีทอง
ผักบุ้งอยู่ที่ไหนนะคะ
<laughs> ดู ไปไหนไปไหนลูกจะไปแผงลอตเตอรี่เหรอ นี่ดู
ไปคาบลอตเตอรี่เปล่า
สีทองนะครับท่านผู้ชม
ก็น่าจะดูเลยโอ้โหคงจะคิวแค่
โอ้ดู น่ารักมากโอ้ยตกลูก
โอ้ย
อ่ะ
รู้จักเอาขึ้นไหมรู้จักขึ้นเป็นไหม
จะไปไหน เขาจะไปหาแผงลอตเตอรี่นะ
เมื่อกี้ไปแล้วค่ะน้องพยายามที่จะไปตรงนู้นแต่ไม่รู้ว่าตรงนู้นมีอะไร
เหรอ
น้องจะไปไหน
ตรงไหน
เดี๋ยวรอลุ้น
บ้านไม้ตรงนี้
โอ้จะไปบ้านไม้เหรอ
ดูนะคะ โน่นรอแล้วทางโน้นรอแล้ว
เหรอ เอารอแล้วนะครับ
เขาพยายามที่จะไปเดี๋ยวเขาออกไปอีกแล้ว
เอา ดูแผงลอตเตอรี่รอแล้วนะครับ
นี่เมื่อกี้รอแล้วค่ะเมื่อกี้เพียบเลย
น้องเต่าสีทอง
ไปพี่น้องย่าง
<laughs> ระวังหมาจะโดดใส่
โอ้ยลอตเตอรี่เอาไว้ต่ำๆรอแล้วนั่นไปคาบเลยลูกไปคาบเลย
หมามันจะโดดใส่ไหม
หมาดมหมาดมค่ะหมาให้ดม
โอ้ เดี๋ยวนำโชค
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
รู้อายุไหมครับเนี่ยอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุไม่ถึงปีใช่ไหม
ทางนี้
ไม่ถึงปีค่ะ
ไม่ถึงปี
ใครจะเป็นผู้โชคดี
โอ
เดี๋ยวอา
้
โอ้ยย่างหลบของเจ้าแม่
จจะบวกเพิ่มไปสักเดือนสองเดือนประมาณนั้นค่ะไม่ถึงปี
ครับเอามาเลี้ยงแต่เล็กๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอาแผงลอตเตอรี่มาเร็ว
เดินหนีแข่งกันเลยที่ทำไม
จะมาทางนี้จะมาทางนี้
เจ็บเจ็บ
เอาเขาจะเดินหาแล้วนะเอาเขาจะเข้าแผงไหนดู เอาลงมาอีกแผงดักข้างหน้าเจ๊ตังเจ๊ตังอย่าไปยืนดักหน้า ดูเขาจะเข้าแผงไหน เอา เลือกแผง
เลือกเด้อเลือกเด้อ
โอ้โห
จะเอาแผงไหน
จะเอาแผงไหน
นำโชคนำโช
เอา เข้าลบ
ค เจ๊ตังล็อกไว้แล้ว
เอาแผงนี้ ดูยังหาอยู่
นี่
เอาเป็นไหมล่ะ ออกป้องพี่ได้ป่ะเนี่ยเชี่ยเลยวะ
ดูคนลุ้นดู
อย่าไปกินอีกลูก
ออกป้องพี่
ไม่ใช่
ใส่นะ
พูดใส่
เดี๋ยวไป
เหยียบสองแผงนี้
กระต้าเต่าบ่
จะอยู่ที่ไหน
คิดว่า
หลวมแล้วหมาหลวมแผงนั้น
เออลบเพจ
อ๋อเราไม่มีสองแผงนั้น
เอา
ใครจะเป็นผู้โชคเหยียบสองแผงหลวมแผงเหยียบสองแผงอันไหน
ดักหนาไว้เจ๊ เอา
เดี๋ยวเพิ่มมาสุดท้ายเอา
ชื่ออะไรครับนี่
นำโชค
นำโชค
เอาแผงใหญ่
ขออนุญาตจับน้องนะคะ
เจ้าของน้องนำโชค
เจ้าของเราเลย
เอาดักเอาดัก
แต่
เพิ่นเหยียบตัวนี้มาทัน ตีนห้อยตีนเลย
เอานู่น เอาขึ้นแล้ว
ที่หกมีอยู่บ่เจ้าของมันจับได้เหมือนกันปิงปอง
เอา เอา เออ
ได้แล้ว
นั่นเอาตอด
สีเหลือง
สีชมพู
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 นี่960นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ
ไม่
มาเลย
ไอ้ไม้
เอาไปแล้วไปแล้ว
960เลยเหยียบ
960เริ่มพ่อ
เอาหัวเอาหัวเอาหัวจิ้ม สีชมพู
เลขนี้นะคะ
เลขอะไรนะ
อันนี้ 960 ค่ะ ตอนแรกจะเป็น 332 อีกใบหนึ่งที่น้องเหยียบไป
3960
ก็หลอดเลยพ่อ
จุ๊บเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาปากจุ๊บเลย
เลขปิงปองหมดนี่
ปากจุ๊บเลย
เอาสิแม่
เอาไงจุ๊บ
เอาไปไหนแล้วนุ่น
ไม่จุ๊บแล้วไม่จุ๊บเหมือนเมื่อกี้เลย
เออไม่จุ๊บ นี่
คุณพ่อเหยียบทุกแผงอ่ะ
เจ้าของนะครับ เจ้าของน้องนำโชค คุณแม่
อะไรเนี่ย อ้าวนำโชคไปไหนแล้ว
อันนี้แค่นี้แหละ อ่ะสองชุดนี่เท่าไหร่รวยๆนะคุณแม่นะ30
เอาสองชุดนี่เหรอครับแม่
ค่ะ
โอ้นี่ครับ
800 800 1,600
นี่ดู เจ๊ ให้ผมขอดูหน่อยครับ ของเลขน้องนำโชค
นี่นะคะ ตัวเลขนะคะ
เอาตัวเดียวกัน
เลขท้าย 406
แมน06แต่ว่า
06
แต่ว่าเราจับได้สามตัวมันตัวนี้
0660
เลขเต่าน้องนำโชคครับ เต่าสีทอง
มาหลายแผงแต่มาจุ๊บนะ มาหอม
นี่ไงหกนี่ไงหก
เขียวมันกัดมือ
ไม่กัดหรอก
มันจะเดิน
เออมันจะเดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวเลย
เลขออกไหมลูก ออกไหม
มาแล้วมันนี่
ออกไหม ออกเอ้าออกออกเห็นไหมออก
เออพยักหน้า
ออกไหมลูกออก
ออกไหมออกไหม
ออกไหม
เออเออเออออก
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
น้ำหนักเท่าไหร่เนาะไปชั่งน้ำหนักดีกว่าเฮ้ย
มันจะ6ได้แล้วมั้ง
6 กิโลเหรอ
ตอนแรกล่าสุดประมาณเกือบ5ค่ะตอนนี้มันผ่านมาพักนึงแล้ว
โอ้น่าจะ6 กิโล
ผ่านมากี่เท่าไหร่นะเนี่ย
เอาอย่างนี้แม่ถ่ายเอาของให้ได้ไหมเดี๋ยวแม่เอาให้
น้องไม่ค่อยชอบให้หงายท้อง
อืม
น้องจะหายใจไม่ออก
เออ
อาถ่ายใต้อะเอาเสยเอา เราหายใจไม่ออก
นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่น่ะนี่น่ะ
น้องยกขึ้นไว้หน่อย
ชัดเนี่ย
ใช่16เนาะ
เจ้าของอะอุ้มหน่อย
เออเนี่ย ชัดๆเลยเนี่ย
เจ้าของอะตอนเนี้ย
จะได้มีกล้าม
ปล่อยลงแล้วลูก
เหมือนยกดัมเบลอะ
นั่นเหมือนยศลำเบียว
น้ำหนักล่าสุด
ทำไม2 2 4 2 2อะไร 2 2 2อะไรนี่
น้ำหนักล่าสุดเท่าไหร่นะ
น้ำโชค
2 2อะไร
น้ำหนักที่ช่าง
มันกัดไหมครับนะไม่กัดหรอ
ไม่กัดค่ะ
โอ
4.9 น้ำหนักที่ช่าง
้
เขากินผัก
4.9 ตอนนี้น่าจะประมาณ 5
อ๋อครับ
5 โล
โล
แต่ถ้าหิวมากๆเขาก็จะชอบมาแบบแงบนิ้ว
ได้
อืม
เท้านิดนึงแต่เขาแบบเหมือน
อืม
ไม่กัด
เตือนว่าขอขนม
ไม่กัดไม่กัด
อืม
ไม่กัดนะคะ
กินเก่ง
ลองดิ
กัดแล้วฟ้าไม่ร้องไม่ยอมปล่อย
ลองนิ้วลอง
แต่ส่วนมากเขา
ฟ้าไม่ร้องก็ไม่ยอม
เอานิ้วยาวๆของพี่อ๋อนั่น
ตกใจ
น่าเกาคางไงดิเกาคางไงดิ
เออ
ส่วนมากเขาจะตกใจถ้าเขาหาเขาเร็ว
เออ
ไม่กลัว กลัวอะไรก็เต่า หันมาลูก
แต่ถ้าเป็นเต่าไทยเต่าน้ำมากัดนะ
กัด กัดอันนี้ไม่กัด
ดูไม่เหลือนิ้วนะ
อันนี้ไม่กัดอันนี้ไม่กัด
อันนี้ friendly นิดนึง
เดี๋ยวนับก่อน
เต่าสีทอง
นับกี่เล็บนี่ครับ6 เล็บเอาแล้ว
ฝากเขาเลี้ยงก่อนไหมแล้วเราเข้าไปข้างใน
มาเดินเดินเดิน
เท่าไหร่
แตง
แตงนะ
ตัวนี้16ตัวนี้22มีสองตัว
ต้องปอก
ถ้าอุ้มอยู่ส่วนมากเขาไม่ค่อย
อย่าว่าจะกินเลยครับอ้าปากหนูยังไม่อยากอ้าเลยว่ะหนูเหนื่อยว่ะ
ดูหลัง
ต้องวางอะค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
ต้องวางค่ะต้องวาง
ตัวผู้ค่ะ
ต้องวาง
ผู้ชาย
ไม่น่าเลยถึงซนเนาะไปเรื่อยๆ
เดินเดินเดินเต่าไม่เดินเอาไฟจุดตูด
กินแตงแล้ว
เอากินเขากินนะกินนะโอ้กัด
กินเองก็ได้
โอ้
จับได้อะไรเมื่อกี้ครับ
เที่ยว
จับได้อะไร
กัดขาด
ตัวนี้เหรอ
906
หนูก็ไม่รู้หนูไม่
อะไรนะอะไร
906
อุ้ยร้อง
9
960
อยากร้องไห้
960 ไหมน่าจะ960
960
960
กินแตง
แต่คนที่เป็นเจ้าของจริงๆแหละ0465ได้ข้างในปิงปอง
0465ออกมาได้046 เลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
ล้วง
ล้วงกับปิงปอง
ล้วงไห
น้องมันโชคล้วงให้เลย
เปล่า
ไม่ใช่
แม่กับยายล้วง
อ๋อ
กินดีจังเลยดู
ล้วงเจ้าของคนล้วงได้
หิว
โอ้น้องนำโชคหิว
หิวแล้วหิวแล้ว
ให้โชคเนาะนำโชคเนาะ
ไม่น่าล่ะต้องเดิน
อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
ริ้ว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 หาแนวกิน
นี่ เต่าชื่อน้องนำโชคครับ
ให้ก็เอา
ให้ก็เอาให้อะไรก็เอา
ให้ก็เอา
ประกาศนะเราอ่ะ
วันนี้นำโชคแล้วจับลอตเตอรี่ให้แล้วนะครับ
เลขบนกระดองเราเห็นอยู่16
อยู่ที่แผงลอตเตอรี่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
พี่อาร์พี่อาร์ยังชี้
เดี๋ยวเราไปด้านใน นะนี่ มาดู อยู่ที่ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ